ยอมทิ้งเงินเดือน 1.7 แสนมาเป็นข้าราชการเงินเดือน 15,000 กับเหตุผลที่ทำน้ำตาไหล 217,090 อ่าน 0 หนุ่มยอมทิ้งชีวิตสุขสบายในเมืองทิ้งความก้าวหน้าในอาชีพ และเงินเดือนกว่า 1.7 แสนบาทมาทำงานเป็นข้าราชการเงินเดือน 15,000
Continue to read aloud.
อู้เสียงอะไรอ่ะพี่โจครับ
ใครเอาอาสาสมัครอะไรมาอ่านอะไรให้พี่หลงฟังวะเนี่ย
เฮ้ย พี่นี่ไม่ใช่เสียงป้าโรสไม่ใช่เสียงพี่แมวนะ
<laughs> เป็นเสียงอาสาสมัครคนใหม่ของเรานะครับ ที่เรารับสมัครเข้ามาเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง
เดี๋ยวฟังต่อได้ไหมพี่โจครับ
นะลองดู
Pause read aloud วง
15,000 ที่บ้านนอกรับคำสั่งจากคนที่อายุน้อยกว่ากับเหตุผลที่ทำเอาน้ำตาไหล
โอ้
Continue.
อาสาคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะพี่
ครับ
คือใคร
ให้อ่านอะไรก็อ่านใช่ไหม
ครับให้อ่านอะไรก็อ่านคือต้องกดตามมือเราด้วยนะอืมเออมันเขาคือใครเธอคือใคร
อืม มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ผู้หญิงแน่เลยคนเนี้ยครับผม
แน่นอนแน่นอนครับเมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ต้องเป็นเสียงผู้หญิงแน่นอน
อ่า ฟังอีกหน่อยไหมครับพี่โจเดี๋ยวผมกดให้อีก
อ่า ครับ
Pause read aloud.
ไหล โดยปกติแล้วเรามักจะได้ยินเรื่องราวของคนที่ต้องจากบ้านมาทำงานเมือง เพื่อมารับเงินเดือนที่มากกว่าและยิ่ง
Continue.
เอ๊ะแต่ทำไมมันมีเสี
โอ้
ยงตาทิพย์ด้วยเหรอพี่
อันนี้พี่ลงอัดเสียงน้องตาลมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตาลไม่เสียงเพราะขนาดนี้พี่โจเล่นอะไรกันอีกแล้วเนี่ยเอาเสียงอะไรมาผมเล่นเนี่ยเออ
โอ้เหรอ ครับ อืม ไม่ได้เอามานะ
ฮะ
อันนี้พี่ลงมาชวนผมเล่นเองนะ
เมื่อเช้าผมไปอ่านข่าวในบอกนันพี่โจ
ครับครับ
Microsoft ปิดดีลเขาเรียกปิดดีลมาพี่โจ
อืม อืม
ซื้อเสร็จแล้ว
ปิดดิวปิดดิวเออ
ไอติม อ๋อปิดดีลนะ ไอศครีมวอลเนสเล่รับซื้อหมดอ่ะไม่ใช่ละ
อืมฮึ
เขาออกเสียงมา NUANCE อะไรอะ
nuance
โอ้
อ่า
ไอที่เราใช้เสียงกัญญานาริสาอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่
นัวอะไรนะอีกที
nuance
อีกทีจะเหมือนไหม
nuance อ่า
โอ้ Microsoft ซื้อเสร็จแล้วปิดแล้วปิดดีลแล้ว
อ่า
ซึ่ง เราก็เราก็หวังในอนาคตว่า
อืม
จะมีเสียงอะไรนะกัญญาณริสามาให้อยู่ใน Windows One Call Voice
ครับ
หรือ Microsoft Speech API เวอร์ชัน 5แต่อยู่ๆผม
อ่าฮะ
กด Microsoft Edge
อ่า
แล้วสั่งให้เขา read aloud
อ่า
แล้วอยู่ๆก็
หมายถึงว่า
Pause read aloud.
ยิ่งเงินเดือนมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คน
ให้เขา
เนี่ย
อื
Continue to
มเสียงนี้เลย
อยู่ๆก็แล้วผมก็หันไปถาม ใครอ่ะ
เออ
พี่โจเข้าเว็บ Microsoft ทันทีเลย
<laughs> สายตรวจสอบก็มาทันทีครับ
สดอะไรนะนักสืบโซเชียล
นักสืบโซเชียลโซเชียลโซเชียลถ้าโซเชียลนี่จะนึกถึงคนแก่นะฮะ
อ๋อเลยครับผม
ไม่ใช่เชียนหมาก
แม่
ครับ
ช่วงนี้ผลไม้แล้วก็พืชผักมาแรงพี่โจ
อืม
ไม่เกี่ยวกับเขานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราจะไม่อาศัยเขาดังนะ
ครับครับเราจะไม่กินฮะอ่า
ตัวเสียงนี้พี่โจบอกหน่อยครับเอาบนหัวคลิปเราบอกชื่อเขาไปแล้ว
อ่าฮะ
อีกครั้งครับพี่โจเขาชื่อว่า
เปรมวดี
ไม่ใช่เสือดำนะ
อ่ะเปรมไม่อันนั้นเปรมชัยฮะ
อ๋อครับผม เปรมวดี
เปรมวดี
สะกดยังไงนะ P
P R E M
R E
WADEE
เปรม
เปรมวดี
วดี คือเขาสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะเขาไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยแต่เราสะกดเป็นไทยเลยเปรมวดี
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ตอนนี้ใช้ได้แบบอะไรนะ
ออนไลน์
โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์มาเลยเดี๋ยว
<laughs>
ผมใส่เอฟเฟกต์ให้
ครับ
คือ
นั่นหมายถึงว่าเวลาเราจะใช้เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ
โอ้ สิ่งที่ผมตรวจพบตอนนี้ผมใช้ NVDA ร่วมกับตาทิพย์อยู่นะครับ
ครับผม
บนเว็บไซต์
ข่าวจีนหนุ่มยอมทิ้งเงินเดือนเกือบ200,000มาทำงานรับเงินเดือน 15,000 เพราะเหตุนี้ Personal Microsoft Edge
โอ้โหนี่เสียงท่านป้าแล้ว นะ อ่า
Microsoft Edge ครับพี่โจ
ครับผม
ที่เว็บกระปุก .com
อืม
คุณจะใช้เว็บไหนก็ได้
ครับ
แต่เรายกตัวอย่างที่เว็บนี้เพราะเขาไม่เคยให้สปอนเซอร์เรา
ครับ <laughs> ไปขอเขาไปขอเขา
สนุกก็มานะพันทิปก็มาเชิญได้หมดเลยครับ
อ่า ครับ อ่า
ซึ่ง วิธีการใช้งาน ตอนแรกผมใช้วิธีการคือ การกดปุ่มแอปพลิเคชัน
ครับ
คุณเข้าไปที่เว็บไหนก็ตามนะครับกดปุ่มแอปพลิเคชันแล้วเลื่อนลูกศรลงหาคำว่า
อ่า อ่า read aloud
read แต่พี่โจบอกว่ามีทางง่ายกว่าทำไมลงไม่กด
อ่า ครับ <laughs>
ผมก็ได้ยินพี่โจบอกอ้าวมันก็มีคำสั่งนี้นะพี่โจก็บอกผมว่าให้กด
อืม Control Shift U
ซึ่งกดแล้วมันจะกลายเป็นเริ่ม read aloud และถ้ากดอีกทีจะไปเป็นการ
ครับ
pause
Pause อ่าฮะ
ถ้ากดอีกทีจะเป็น continue reading หรืออ่านต่อ
ครับ
ผมกด Ctrl Shift U ปุ๊บ
Pause read aloud
คนคนนั้นออกจากงานยากมากขึ้นเท่านั้นแตกต่างจากชายคนนี้ ที่ใช้ชีวิตสวนทางกับทุกกระแสหลักเมื่อเขายอม
นี่เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรครับพี่
Continue
นึกถึงเว็บอ่านนิยายอะ
โอ้โห
นะ
แต่เดี๋ยวมีคนถามอีกว่าพี่โจ
อ่า ครับ
เสียงเขามันเหมือน เราอยากเร่ง speed อะ
อืม
แล้วเอ้ย ประโยคนี้ไอ้เขาเรียก paragraph เขาเรียกอะไรนะพี่โจ
ก็พารากราฟเลยย่อหน้าย่อหน้า
paragraph นี้ ย่อหน้านี้อ่านแล้ว
อ่า อ่าฮะ
อยากข้ามไปอ่าน paragraph ที่สองเลย
อ่าฮะ
ผมกดลองลูกศรลง
ครับ
Button unavailable read next paragraph
read next paragraph
อ่า
เนี่ย
Button unavailable read previous paragraph
อ่า
เขาบอก unavailable แสดงว่าข่าวนี้
ยังใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่มี paragraph คือคนเขียนข่าวก็เขียนแค่ paragraph เดียว
อืมอืม
แต่ถ้ามีเขาคนที่เขียนเว็บไซต์มีแบ่งเป็นการแบ่ง paragraph นี่คือการกดปุ่ม
ครับ อ่า
enter ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับหรือว่าถ้าเป็นเขียนเว็บไซต์ก็คือใช้แท็ก P
แท็ก P
อ่า
พีละลิต
P เฉยๆฮะ P
อ๋อโอ้เดี๋ยวพี่พีครับขออภัยนะครับ
<laughs> อ่า
<laughs> พี่พีเราก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ความรู้ดีๆหลายนะครับผมแต่เราก็ชอบพูดถึงเนาะ
ครับ ครับ อืม
อ่ะตรงเนี้ยถ้าคุณเลื่อนลูกศรลง
Button continue to button unavailable read next paragraph.
เขาบอกว่า
อ่า
read paragraph button แสดงว่ากดข้าม
อ่าฮะ
paragraph ได้แต่
ใช่แต่ตอนนี้มันเป็น unavailable
คือหน้าข่าวหน้าเว็บนี้ไม่มี
ครับ
อ่ะ นี่ถ้าเลื่อนลูกศร
Button continue to read aloud วงเล็บเปิด Control plus Shift plus U วงเล็บปิด
คืออยากให้
นี่ continue ก็คืออ่านต่อนั่นเองนะฮะ
ครับผมแต่ว่าที่เด็ดไปกว่านั้นครับพี่โจ้ครับเดี๋ยวผมแท็บไปครับ
ครับ ครับ
Voice option button
นี่
voice option อ่า
ลอง spacebar ไป
ครับ
Read aloud document voice option dialog speed slider 1
เอาละ
speed
speed slider นะฮะ
1
ตอนนี้เป็น1
ลูกศรลง
อ่ะ
0.75
อันนี้คือ
0.75 อันนี้ลด
0.5
ลดอีกโอ้โหแล้วทำไมตาทิพย์ไปช้าตามเขาด้วยอ่ะพี่
อ่า <laughs>
0.75 1
อ่ะ ลูกศรขึ้นลูกศรขึ้น
ครับ
1.25
เอา 1.25 ก่อนดีกว่าไหมพี่โจ้ครับ
อ่ะ ครับ
ลูกศรขึ้นเป็น 1.25 แล้วผมกด Ctrl Shift U อ้าวทำไมไม่อ่านล่ะครับ
มันต้อง
เราต้อง escape ออกมา escape ออกมา escape นะครับ
enter ก่อนไหม escape R escape
Learn how to add speed slider 1.25
เห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
Head speed slider 1.2 Read aloud document button voice option
บางทีก็ บางทีต้องขออภัยนะครับ
ข่าวจีนหนุ่มยอมทิ้งเงินเดือน Visit the link world wide web
ผม เอาใหม่ปุ๊บ
อ่ะ
Read aloud doc
หนุ่มยอมทิ้งเงินเดือน 1.7 แสนมาเป็นข้าราชการเงินเดือน 15,000 กับเหตุผล
โอ้
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ที่ทำน้ำตาไหล
เร็วขึ้นเร็วขึ้นลองไปเร็วๆไหมครับพี่
217,090 อ่าน
อ่ะลองดูลองดูฮะ
โจครับ ลองเร็วๆนะแท็บไปที่
ว่าเราจะยัง
0 หนุ่มยอม
Voice Option
Read next page voice option button read aloud doc 1.5
ทิ้งชีวิตสุขสบายในเมืองทิ้ง ความก้าวหน้าในอาชี พ และเงินเดือนกว่า 1.7 แสนบาทมาทำงานเป็นข้าราชการเงินเดือน
เ
อ่า
15,000 ที่บ้าน
พิ่มไหมครับพี่โจ
อ่าอ่าอ่า
นอกรับคำสั่งจากคนที่อายุน้อยกว่ากับเห
1.75
ตุผลที่ทำเอาน้ำตาไหล โดยปกติแล้วเรามักจะได้ยินเรื่องราวของคนที่ต้องจากบ้านมาทำงานเมือง
โอ้โห
เพื่อมารับเงินเดือนที่มากกว่าและยิ่งเงินเดือนมากเท่า
เอาเพิ่มอีกไหมครับพี่โจ
อ่าอ่า
ไหร่ยิ่งทำให้คนคนนั้นออกจากงานยากมากขึ้นเท่านั้นแตก
เพิ่มอีกลูกศรขึ้นอีก
2
ต่างจากชายคนนี้ที่ใช้ชีวิตสวนทางกับทุกกระแสหลักเมื่อเขายอมทิ้งเงินเดือนเป็นแสน
โอ้โห
ออกจากงานที่ก้าวหน้าเพียงเพื่อมารับราชการได้เงินเดือน 15,000 บาททั้งนี้เว็บไซต์ 163 คอมได้เผยเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งวัย 34 ปีจากเมืองหางโจว
1.1.1.25 1
มณฑลเจอเจียง
อืม
ประเทศจีนที่บอกว่าเขาได้ทิ้งงานประจำเงินเดือนเดือนละ 1.7 แสนบาท เพื่อมารับ
Voice option
เดี๋ยวนะครับผมต้องหยุด
สมัครเป็นข้าราชการ
Read aloud
เขาก่อน
เงินเดือน 10,000
document
อ่ะ
โอเคเป็นไงครับพี่โจ
ต้องถือว่าปรับ speed ได้เร็วอยู่นะครับแล้วก็ในขณะที่
อ๋อ
speed มันทำงานแบบเร็วเนี่ย
ครับ
การพูดเนี่ยไม่ถูกตัด
อ๋อ
คำเนี่ยยังมาครบนะครับ
ครับ
คำยังมาครบนั่นหมายถึงว่าเรายังสามารถฟังเสียงมันได้อย่างครบถ้วน
อืม
ในขณะที่มันอ่านเร็วขึ้น
เดี๋ยว
ถือว่า
ถือว่า
อยู่ในเกณฑ์ดีเลย
ถ้าเสียงอย่างเงี้ยพี่โจว่าเออเราเอาไปไว้อ่านข่าวตามเว็บไซต์ต่างๆได้ไหม
ครับ
ไหน
อ่านได้แน่นอน
เราสมมุติสักอีกสักเว็บไหมครับพี่โจเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นที่เว็บกระปุกหรือเปล่า
อ่า อ่าอ่า อ่าลองดูลองดู
ข่าวจีนหนุ่มยอมทิ้งเงิน
เดี๋ยวผมปิด
Off 2 7
ผมเข้า Microsoft Edge ใหม่นะครับ Windows M
ครับ
Desk M Media H D P C 1 Off M Microsoft New Pepper
พี่โจเลือกเว็บกันหน่อยครับเอาเว็บ
เอ่อ
Alert
เมื่อกี้เว็บอะไรนะ
กระปุก .com
อ่าสนุกสนุก
เอาคู่แข่งเลยเหรอครับ
อ่าสนุกเลย
S นุกนุก N O O K C O M
sanook.com
อ่า
Loading Page Document B C Blank สนุก dot
แล้วเราก็ต้อง เลือกข่าวสัก
Loading Complete
อ่าลองเอาข่าวสัก
ข่าวก่อน
Button
ข่าวหน่อยครับ
ผมกด heading ไปหานะครับ
Banner and Clickable ชูวิเชื่อคดีแตงโม
โอ้โห
เอาชูวิทย์เอาชูวิทย์เลยเอาชู
เอาเลยเหรอเอาเลย
Banner and
วิทย์เลยเออ
เหรอ
Clickable ชูวิเชื่อคดีสนุก dot
อืม
พี่ป๋าชูของเรามาด้วย
เนี่ย มาพูดเรื่องผลไม้เนี่ย
ชูพงศ์ตีวัฒน์สุวรรณนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ชูวิทย์
Advertisement Region Blank ชูวิเชื่อค Blank
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า คุณชูวิทย์คุยข่าวเรื่องแตงโมแล้ว
หน้าข่าว ครับผม
ผมจะกดตอนนี้ความเร็วเรา1อยู่นะครับพี่โจผม
อ่าฮะ
Control Shift U อ่ะหรือลองให้เขาแบบกดปุ่มแอปพลิเคชันไหมครับพี่โจ
อ่ะลองดูลองดูครับ
ผม Control Home นะครับ
Blank
blank
Out of read
เนี่ยผมลองเลื่อนอ่านนะครับ
Advert
อันนี้คือปกติผมลองกดปุ่ม
ครับ
แอปพลิเคชัน
Back B Alt plus left arrow
อ้าว
อ่าฮะ
Forward unavailable F Alt plus right arrow Refresh R Control plus R
เนี่ย forward ลูกศรลงมา ลูกศรลงมา
refresh
Save as R Control Print P Control Cut Media to Device Send Page to your Create QR Code for Read Aloud U
save as
นี่
อ่า read aloud
Control plus Shift plus U
เนี่ยเขาก็บอก Control Shift U เลยครับพี่โจ
ครับครับผม
เราไม่ต้องเข้าตรงนี้ก็ได้กดเลย Enter ครับ
ชูวิทย์ blank
โอ้โห
เยอะไหมเยอะไหมอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม
โอ้โห โอ้โห เงียบกริบเลย
อ่านได้ไหม
อ่านได้ไหม อ่านได้ไหม
อ่านได้ไหม
โอ้โห บางเว็บอาจจะไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยว
<laughs> มันควรจะอ่านได้ทุกเว็บนะ
บางทีมันเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าครับพี่โจ
อือฮึ
Voice มันมีให้เลือก
voice เปลี่ยน voice เปลี่ยน
อ๋อเยอะ เดี๋ยวเราลอง
อ่า
ตอนนี้ถ้าเกิดใครเกิดปัญหา เพราะว่า Voice เนี่ยเปลี่ยนครับผมเดี๋ยวผมขอแท็บนะ
ครับ
Toolbar Region Con Voice Options Button
เนี่ยไปที่ Voice Option Space Bar ไป
อ่า voice option
Read aloud document Voice Options Dialog Speed Slider 1
แล้วก็แท็บไปที่
อ่า voice
Voice Options Combo Box Microsoft Prevadi Online วงเล็บเปิด
เอ้า
Natural วงเล็บปิดไทย
เป็นเปรมวดีอยู่แล้ว
อ่
วงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิ
ด้วย
า
ดโคและ
คือตรงเนี้ยต้องบอกว่าใน Voice Option มีทั้งหมด 97 เสียงตอนนี้
ครับครับ
แต่ว่าภาษาไทยผมเจออยู่ 2 เสียงครับพี่โจ
ครับผม
ภัทระกับ
เปรมวดี
เปรมวดีตัวนี้แหละครับผม
อ่า
ซึ่งในบางครั้งถ้าเราเจออาการนี้ เดี๋ยวเราลองใช้วิธีการคือ ก็คือ ปิดมัน refresh มันใหม่
Loading page
ครับ
refresh นะครับ
Refreshing page Banner landmark Banner landmark Visited ลิงก์ข่าว
แล้วกด
Skim Load
Control Shift U ไหม
เดี๋ยวนะครับ ขอเช็คก่อนว่า
ชูวิทย์เชื่อคดี
คุณชู Control Shift U ใหม่ตึ้ง
อ่า
Read aloud document
ชูวิทย์เชื่อคดี
อ่า
แตงโม ไม่เกี่ยวกับงานเอ็นแฉนักการเมืองชอเป็นกุนซือให้แก๊งบนเรือ 7 มีนาคม 65 14:43 น.
เร่งความเร็วครับพี่โจเร่งความเร็ว
แสดงความคิดเห็น
ครับ
แท็บมา
กดฟัง
Read next paragraph Voice options
เนี่ย
ก
Close read Voice read next paragraph button
ก
มีครับพี่โจ
อ่าอันนี้มีพารากราฟนะ
มี read next paragraph ผม
@sanok.com
ครับ
space bar นะ
สนับสนุนชูวิทย์เปิดชื่อ นักการเมืองชอ ให้คำแนะนำ5คนบนเรือเชื่อยังคงเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่มีคนโกหกเพราะกลัวความผิด
แล้วผมจะย้อนกลับ paragraph shift tab กลับมา
Pause read read previous paragraph
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์เปิดบ้าน
read
แถลง
อ่าฮะ
previous paragraph space bar
ความคิดเห็นเกี่ยวกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์เปิดบ้านแถลงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีการที่ดาราสาวแตงโม
อืม
ลองไปปรับเพิ่มความเร็วครับ
นิดาตกน้ำเจ้าพระยา
Pause read
ครับ
เสียชีวิตว่าส่วน
next voice options
ไปที่ voice option space แท็บไปที่
ตัวอยากให้ บุคคลทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือ
voice option แล้ว space bar
ร่วมกับดารา
Read aloud
แล้วก็เลื่อนลูกศร
สาวออกมาพูดความ
document voice
ขึ้น
จริงเพราะขณะนี้จากข้อมูลที่
1.25
อ่า
ตนเองทราบมีการโกหกขึ้นโดยจุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความผิดที่เกิดขึ้นเพราะหากมีการโกหกตั้งแต่ขั้นตอนแรกจะต้องโกหกให้ทุกขั้นตอนหรือโกหกต่อไปเรื่อยๆซึ่งในคดีนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากกว่า1คนอาจทำให้การโกหกเป็นไปด้วยความลำบาก
ตอนนี้เร็วขึ้นนะครับ
นายชูวิทย์ยังระบุอีกว่าจากข้อมูลตนเองทราบว่ากลุ่มคนที่อยู่บนเรือทั้ง5คนหลังเกิด
1.5
เกิดเหตุได้มีการโทรประสานไปยังนักการเมืองคนหนึ่งที่มีอักษรย่อชอเพื่อขอความช่วยเหลือรวมถึงคำแนะนำจนต่อมากลายเป็นการให้ทุกคนที่อยู่บนเรือให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าดาราสาวออกไปทำธุระส่วนตัวที่ท้ายเรือก่อนเสียหลักตกน้ำไปเสียชีวิตซึ่งตนเองมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงเพราะผู้หญิงควรจะต้องอายกับการกระทำดังกล่าวเรือก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่และเรือล่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สามารถจอดเทียบท่าเพื่อเข้าห้องน้ำตามสถานที่ต่างได้อย่างง่ายดายเช่นร้านอาหารบ้านคนหรือวัด
1.75 2
ซึ่ง1 ใน 5ที่อยู่บนเรือตนเองรู้จักเมื่อ10 ปีก่อนขณะนั้นที่นายปอยังเปิดเต็นท์รถมือสองขายรถญี่ปุ่นอยู่ที่ย่านพัฒนาการก่อนที่ต่อมาจะรู้จักกับวงการเล่นรถหรูอักษรย่อพอ
1.7 1.1.2 1
โอ้โห
0.75
ขอและมีการแนะนำกันต่อมาจนมารู้จักกับ
ริ
อันนี้ช้าลงนะฮะ
ชูวิ
อ่า
อ่า
อ่ะโอ้เขาตีเวลาบอกเราแล้ว 4 โมงเย็นแล้วครับพี่โจ
อี 4 6โอคแอน
ครับผม
อ่ะเราต้องมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับที่ตอนนี้
อ่ะ
ที่เราพบคือใช้บน Microsoft Edge
ครับผม
เบื้องต้นก่อนนะครับ
อ่าฮะ
Microsoft จัดมาแล้วแต่พี่โจก็บอกว่าพี่ไปสำรวจนะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่า Microsoft เนี่ย
ครับ
เขาปล่อยเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นAPI เนาะ
อ่า
ให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาต่อเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเสียงเนี้ยได้เปรียบเสมือน
เชื่อมเหรอ
Google TTS นะครับ
อืม
นะคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมาเป็นลักษณะแบบออนไลน์แบบเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเปิด ช่องทางให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อได้
โฟลเดอร์วิ
ครับ
เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้น
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังเปิดให้ใช้ฟรีเพราะอะไรครับ
อ่ะ
เพราะเขาต้องการจะเก็บข้อมูล
พี่โจครับ
พอมันมีข้อมูลเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลไว้แล้วพอช่วงหลังก็อาจจะมีการคิดเงินอาจจะมีอะไรก็ว่าไป อ่า
ดูเมื่อกี้มันถ้าเพื่อนๆเจอสนุกหรือกระปุกจะเป็นดูดวงอยู่นะครับ
ครับ ดูดวง
อ่า
คือคำที่พูดผิดเนี่ย เราก็รู้นะให้เราคิดไปตาม ของนิวอนส์ก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่าแล้ว
ว่ามันพูดคำอะไรผิดบ้างนะ
เมื่อกี้คำว่าอายผมว่าผมได้ยินไม่ชัดอ่ะอืม
อืม ก็ยังมีหลายคำที่ยังพูดผิดอยู่แต่ว่าจริงๆเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีการพัฒนาในอนาคตแน่นอน
แล้วเพื่อนๆจะถามต่อว่า เอ๊ะ มันมีในแบบspeech ที่ไปโหลดใน language Thai language pack ไหม
อืม ไม่มีครับ
ณ
ตอนนี้ยังไม่มี
วันนี้ วันที่ 7 มีนาคมนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมลองลบ Thai Pack Speed Pack ไปแล้วดาวน์โหลดมาใหม่
ไม่มีครับ
มีพัทละอยู่ตัวเดียว
ยังอยู่ยังมีภัทระอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้
อืม
อืม
แม่คือถ้ามีเปรมวดีมาแทนพัทละเนี่ยนะผมว่านะ
นะ อืม
เราจะใช้ Narrator หรือใช้ร่วมกับ NVDA อื้อหือ
สบายใจขึ้นสบายใจขึ้น
มันเสียงเขาใสเนาะพี่โจ้เนาะ
ครับ แต่ที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาเจอภาษาอังกฤษ
อ่า
ตอนนี้น่าจะยังเป็นลักษณะของการสะกดเป็นตัว
อุ๊ย เดี๋ยวลองไปที่เว็บหลักของเราที่นำเสนอมานาน Apple Wish
อ่ะลองดูครับ
เพราะเราเป็นลูกค้า
แต่คิดว่ามันไม่น่าจะไม่อ่านนะหรือ
ของ
ชูวิ
ถ้าอ่านอาจจะใช้เสียงอื่นไปเลย
ชื่อคำดีแตชูแอปบาทู
นี่ครับเดี๋ยวผมลอง
อ่ะลองดูครับ
อันพีพี
ไปที่
ลองดู
แอลแอลอีโหลดโหลดดิ้งคอมพลีทแอปเปิลไวคลิก
applewiz applewiz อ่าน Apple Y อีกตาทิพย์ของผม
อ่า
ลิงสคริปทูเมน
อันนี้คือเว็บ Apple Wish นะครับเดี๋ยวผมจะ
ครับผม
read aloud โดย Ctrl Shift U
ปุ๊บ
รีดอะไร
Welcome to APPLEVIS.
อุ้ย
Founded in 2010, APPLEVIS is the leading online resource for blind and low vision
โอ้ใช้ได้
โอ
ใช้ได้
users of Apple
้
ใช้ได้
products such as the Mac, iPhone, iPad, Apple Watch, and Apple TV.
โอ้โอ้
โอ้โห
We are a large and active community that welcomes everyone from around the world,
โอ้ from around เลย
and draws upon a wealth of individual knowledge and experience to help each other in getting the most from Apple hardware and software.
นะ
โอ้
โอ้โห
Getting started with your first Mac, iPhone, iPad,
Continue to
ใช้ได้นะฮะ
แต่
อืม
เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆจำได้ว่า voice option นะ ครับ
Voice option button
ตรงเนี้ยเราเข้าไป
ครับ
Read aloud document voice option voice option combo box Microsoft Preview online.
แล้วก็แท็บไป ที่ ตรงเนี้ยแล้วเลือกเปลี่ย
อ่าฮะ ครับ
นให้เป็นเสียงอื่น
เป็นเสียงอื่น
เป็นเสียงอย่างซามันตาเป็นเสียงของ
ครับ
ซามันตาไม่แน่ใจมีป่ะ
ไม่ไม่น่า
เซียร่าเดวิดอะไรที่เราคุ้นเคย
จะ อ่าอ่า ครับ
ก็จะอ่านภาษาอังกฤษแบบเทพๆได้
ใช่
แต่ผมไม่เปลี่ยนดีกว่าผมชอบ
ใช่ โอ้แต่เสียงนี้อ่านได้แบบนี้ต้องถือว่า
อันเนี้ย
โอเคเลยนะฮะในระดับหนึ่งโอเคเลยล่ะ
แต่เพื่อนๆถ้าใครใช้ครั้งแรกนะครับ
อืม ครับ
แล้วอยู่ๆคุณเข้าเว็บภาษาอังกฤษแล้วก็เขาใช้เสียงเดวิดหรือเสียงเซียร่าอ่าน
ครับ
อันนั้นปกตินะ
ปกติใช่ใช่
เพราะว่าตรง voice option เนี่ยคุณแท็บมาที่ voice option แล้วแท็บไปที่ voice person ตัวเนี้ย
ครับ
เลือกคุณต้องเลือกอยู่ข้างล่างตัวที่90จาก97ของผมนะ
อืม
ของพี่โชคมีกี่ตัวไม่แน่ใจ
ก็ประมาณนั้นฮะ
ก็
ประมาณนั้น 90 กว่าตัว
ไปกดปุ่ม N แล้วเลื่อนขึ้นไปหา Microsoft เปรมวดีนะครับผม
ครับผม
อ่ะสรุปกันดีกว่าครับพี่โชคครับ
อ่ะ ก็คือจริงๆผมมองว่าเป็นเสียงหนึ่งที่ทาง Microsoft จัดมาแล้วถือว่าเป็นเสียงที่ดีเลยล่ะหนึ่งเสียง
เทียบกับภัทระให้ผมหน่อย
โอ้โหอย่าไปเทียบกับภัทรเลย
โอ้โห มันเหมือนกับคนเกรดได้ดีกับได้ A เลยนะอันเนี้ย
เออ
คืออันเนี้ยมันไม่มีเสียงแบบลูกคลื่นด้วยนะ
คือภัทรทุกวันนี้ต้อง <laughs> พูดแบบยังหน้าตบปากอยู่เหมือนเดิม
อืม
<laughs> เออ
แล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาครับมันเอามาเชื่อมต่อกับ
ครับ
Windows One Call Voice หรือ Speech 5 API 5.1 นี่พี่โจคิดว่ายังไงครับ
โอ้จะเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนตาบอดเราอีกหนึ่งข่าวเลยล่ะ
อ่า
นะครับเพราะว่า ต่อไปเนี่ยคนที่โดยเฉพาะคนที่ ถนัดใช้ ภาษาไทยอย่างมากๆที่แบบไม่จำเป็นที่จะต้อง
ครับ
มีการสลับกันสองเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
คิดว่าจะเป็นข่าวดีมากเลยเพราะว่าหนึ่งแน่นอนอ่ะพอมันมาลงใน Windows ปั๊บเนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงที่ฟรี
อ่า
แล้วพอฟรีเสร็จปั๊บเนี่ย ไอตัว screen reader ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อได้
ว้าว
เพราะมันมาอยู่ในส่วน API กลางของ Windows อยู่แล้วนะ
เกิดมันมาที่ Windows One Call Voice
อ่าฮะ
หรือ Windows Mobile อะเนาะ
อ่าฮะใช่
มันก็จะไม่ต้องไปเชื่อมกับ Speech API ซึ่งมันบางทีมันหน่วงบางทีมันค้าง
ใช่ ใช่
โอ้เหมือนภัทระตอนเนี้ยจริงๆมันทำงานดีนะแต่ว่า
ครับ
มันเสียงมันไม่โอเคอ่ะ
ใช่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเนี่ย
ครับ
response time หรือว่าการตอบสนองในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยมันจะทำได้ดีแค่ไหน
แล้วพี่โจครับ
ครับ
เสียงของ Vocalizer หรือจะเป็น Apple iPhone ของเราจะมีโอกาสได้ใช้บ้างไหมครับพี่อุ้ย
โอ้โห คือถ้าให้ผมเดานะ
อุ้ย ครับ
ผมคิดว่า Nuance เนี่ยเขาขาย license
อ๋ออืม
เขาไม่ได้ขายทั้งบริษัทไง
อ่า
เขาขาย license เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมุติว่าอันไหนที่เขาเคยขายให้บริษัทนี้ไปแล้วบริษัทนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะ
เออ ไม่มีกัญญาไม่มีอลิสา
ไม่มีใช่ใช่
โอ้โหคืออันนี้เอ้ย อันนี้คือเขาชื่อเปรมวดีจริงๆเลยครับ
ใช่ครับก็ไม่รู้ว่าคนอ่านชื่อเปรมวดีหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างคนที่อย่างคนที่ใช้เสียงว่ากัญญาเนี่ย
เออ ครับ
ชื่อจริงๆเขาก็รู้สึกจะไม่ใช่ชื่อกัญญา
อ่า
อ่า
นะก็เป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ
ครับ
เข้า Microsoft Edge แล้วก็
ครับ
อยู่ที่หน้าเว็บไหนก็ได้ แล้วลองกด Ctrl Shift U ดู
ครับ
ถ้าไม่ทำงานไม่อ่านลองแท็บไปที่ Voice Option
ครับ
แล้วก็ Space Bar เข้าไปแล้วแท็บไปหาคำว่า Voice ตรงนั้น แล้วกด Alternate ลูกศรลงนะครับ
ครับผม
ให้มัน expand บางคนยังงง collapse กับ expand อยู่เลยพี่โจ
อ่า expand ก็คือขยายออกนะครับ collapse ก็คือหุบ
ซ่อน
หุบเข้าไป
แล้วก็เลื่อนลูกศรกดปุ่ม N แล้วเลื่อนลูกศรขึ้นสัก 6-7 ครั้งหา Microsoft เปรมวดีนะครับผม
ครับผม อ่าครับ
คุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ที่เราคาดการณ์ว่า อาจจะทำให้เรามีความสุขมีเสียงให้เลือกใช้เพิ่มขึ้น
อ่า ครับโดยเฉพาะนักอ่านทั้งหลายเนาะ
คือโอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นอ่านข่าวอ่านนิยายแหละ
พี่โจสังเกตไหมเมื่อกี้ พี่โจถ้าดูตามหน้าเว็บไซต์อย่างตรงนี้พี่โจครับ
ครับ
2 Apple Voice Personal Apple
อย่างเว็บกระปุกเองก็ตาม
อืม
อย่างที่ข่าวชูวิทย์มันก็ต้องมีลิงก์มีอะไรข้างบนเต็มเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่มันจะข้ามมันจะข้ามไปเลย
มันข้ามมาหาอ่านหัวข้อแล้วก็เนื้อหาเลย
ใช่ครับ
เหมาะกับคนอ่านข่าวมากๆเลย
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็จริงๆเนี่ยนอกจากเหมาะกับคนอ่านข่าวแล้วยังเหมาะกับคนพิการประเภทอื่นด้วยนะครับอย่างเช่น LD
อืม
เพราะว่า เวลามันอ่านเนี่ยมันจะมีไฮไลท์
ครับ
ในคำที่มันอ่านไปด้วยนะฮะก็คือจะ
อืม
มีแถบ สีเหลืองไฮไลท์คำที่มันกำลังอ่านอยู่ด้วย
แหม
คนที่อ่านหนังสือไม่เป็นก็ สามารถที่จะดูตามได้ว่าเออเออคำนี้มันเขียนยังไงรูปลักษณะแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นานๆแล้วเนาะวันนี้เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีนะครับพี่โจ
ครับ ดีดีฮะ
ก็1414จะนำข่าวสารมาฝากกันนะครับก็ติดตามกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข่าวที่รู้สึกว่าเป็นข่าวดีก็เลยรีบนำมาบอกกัน ทำตอนนี้4 โมงจะทันขึ้น5 โมงไหมครับพี่โจครับ
<laughs> ทันสิทัน
โอเคครับขอบคุณครับพี่โจครับ
อ่า ครับผมครับ
พบกันใหม่กับข่าวสารข่าวด่วนข่าวไวกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอคอมรีวิว